สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูหญิงพันธิวาปราบนศักดิ์นะคะ เด็กๆ ชื่นชอบดูละครกันบ้างไหมเอ่ยนะคะ แล้วมีละครประเภทใดบ้างที่เด็กๆชื่นชอบบ้าง ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของประเภทของละครไทยนะคะ จะมีเนื้อหาเป็นอย่างไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ
ละครคือรูปแบบการแสดงที่ดำเนินเป็นเรื่องราว เป็นศิลปะที่เกิดจากการนำภาพจากจินตนาการ ประสบการณ์ หรือเรื่องราวต่างๆ มาผูกเป็นเรื่อง มีเหตุการณ์เชื่อมโยงเป็นตอนๆ ตามลำดับ โดยดำเนินเรื่องราวจากผู้แสดงเป็นผู้สื่อความหมายต่อผู้ชม ประเภทของละครไทย แบ่งออกเป็น 3 ประเภท ดังนี้นะคะ 1. ละครรำแบบดั้งเดิม 2. ละครรำแบบปรับปรุง 3. ละครที่พัฒนาขึ้นใหม่ ประเภทที่ 1 ละครรำแบบดั้งเดิม เป็นละครที่ใช้ศิลปะการร่ายรำดำเนินเรื่อง มีขับร้องและเจรจา เป็นกลอน บทละคร แบ่งเป็น 3 รูปแบบ ได้แก่ ละครชาตรี ละครนอก ละครใน ละครชาตรี ถือว่าเป็นต้นแบบของละครรำชนิดแรกของไทย นิยมใช้ผู้ชายแสดง มีตัวละคร 3 ตัว คือ ตัวพระ ตัวนาง และเบ็ดเตร็ด หรือตัวตลก เรื่องที่เล่นคือ มโนรา ตอนจับนางมโนรามาถวายพระสุทน การแสดงเริ่มด้วยการบูชาครูเบิกโรง ผู้แสดงออกมารำซัดไหว้ครู โดยร้องเองรำเอง ตัวตลกที่นั่งอยู่เป็นลูกคู่ เมื่อร้องจบจะมีบทเจรจาต่อ แสดงแบบละครเล่ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 6 มีการนำเอาละครชาตรีและละครนอกมาผสมกัน เรียกว่าละครชาตรีเข้าเครื่อง หรือละครชาตรีเครื่องใหญ่ค่ะ ละครนอก ดัดแปลงจากละครชาตรี เป็นละครที่เกิดขึ้นนอกพระราชฐาน เป็นละครที่คนธรรมดาสามัญนิยมเล่นกัน ผู้แสดงเป็นชายล้วน ไม่มีฉากประกอบ นิยมเล่นกันตามชนบท ท่ารำและเครื่องแต่งกายไม่ค่อยพิถีพิถัน เรื่องที่ใช้แสดงละครนอกเป็นเรื่องจักรๆวงศ์ๆ เช่น สังทอง มณีพิชัย ไกรทอง สังสินชัย พิกุลทอง การะเกด การแสดงดำเนินเรื่องรวดเร็ว โลดโผน ในบางครั้งจะพูดหยาบโลน มุ่งแสดงตลก ใช้ภาษาตลาด และไม่คำนึงถึงขนบธรรมเนียมประเพณี ปลายรัชกาลที่สองได้นำเอาลักษณะการแสดงละครนอกมาผสมผสานกับละครใน เกิดเป็นการแสดงที่เรียกว่าละครนอกแบบหลวงค่ะ ละครในเป็นละครไทยที่พระมหากษัตริย์ทรงดัดแปลงมาจากละครนอก ใช้ผู้แสดงหญิงล้วน และแสดงในเขตพระราชฐานเท่านั้น ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 4 ทรงอนุญาตให้ผู้ชายแสดงได้ การแสดงละครในมีความประณีต วิจิตรงดงาม ท่ารำต้องพิถีพิถันให้มีความอ่อนช้อย เครื่องแต่งกายสวยงาม บทกลอนไพเราะ สำนวนสละสลวยเหมาะสมกับท่ารำ เพลงที่ใช้ขับร้องและบรรเลงต้องไพเราะ ช้า ไม่ลุกลน เรื่องที่ใช้แสดงมี3เรื่อง คือ อิเหนา รามเกียรติ์ และอุณรุต ประเภทที่สองก็คือละครรำแบบปรับปรุง เกิดขึ้นในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ช่วงปลายรัชกาลที่ 4 ถึงรัชกาลที่ 5 และสืบมาจนถึงปัจจุบัน ได้แก่ ละครดึกดำบรรพ์ ละครพันทาง ละครเสภา ละครดึกดำบรรพ์เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 นำแบบอย่างมาจากละครโอเปร่าของยุโรป ลักษณะการแสดงละครดึกดำบรรพ์ ผู้แสดงร้องเอง รำเอง ไม่มีการบรรยายเนื้อร้อง ผู้ชมต้องติดตามฟังจากการร้องและบทเจรจาของผู้แสดง ส่วนชื่อละครดึกดำบรรพ์นั้น เรียกชื่อตามโรงละครดึกดำบรรพ์ที่จัดแสดงขึ้นในครั้งแรก ละครพันทาง เกิดหลังละครดึกดำบรรพ์ช่วงปลายรัชกาลที่ 4 ผู้ริเริ่มการแสดงชนิดนี้ คือ เจ้าพระยามหินทรศักดิ์ธำรง เป็นละครรำแบบละครนอก ผสมละครใน มีศิลปะของต่างชาติเข้ามาปะปนตามท้องเรื่อง ทั้งศิลปะการร้อง การรำ และการแต่งกาย ผสมกับศิลปะไทย โดยยึดท่ารำไทยเป็นหลัก นิยมแสดงเรื่องที่เกี่ยวกับต่างชาติ มาจากพงศาวดารชาติต่างๆ เช่น สามก๊ก มาจากจีน ราชาธิราชจากพม่า และมอญ พระลอจากลาว ละครเสภา เป็นละครที่ปรับปรุงขึ้นใหม่ในสมัยรัชกาลที่ 5 พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ได้ทรงนำเอาการแสดงเสภารำมาผสมกับละครพันทาง ดำเนินเรื่องด้วยการรำ ประกอบบทร้อง และบทขับเสภา มีเครื่องประกอบจังหวะพิเศษคือ กรับเสภา ผู้แสดงนิยมใช้ผู้ชายและผู้หญิงแสดงจริงตามบทบาท เรื่องที่นิยมแสดงมักจะนำมาจากนิทานพื้นบ้าน เช่น ขุนช้างขุนแผน ไกรทอง หรือเรื่องจากบทพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ 6 เช่น เรื่องพญาราชวังสรรค์ สามัคคีเสวก ละครที่พัฒนาขึ้นใหม่ ได้แก่ ละครร้อง เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 ดำเนินเรื่องด้วยการร้อง ไม่มีท่ารำ ผู้แสดงจะต้องร้องเอง เรื่องที่นิยมแสดงคือ ตุ๊กตายอดรัก สาวเครือฟ้า ขวดแก้วเจียระไน เป็นต้นแบบของละครเพลง ละครสังคีต คล้ายละครร้อง ต่างกันที่ละครสังคีต ถือบทร้องและบทเจรจาเป็นสำคัญเท่ากัน จะตัดอย่างใดอย่างหนึ่งออกไม่ได้ และเป็นต้นแบบของละครอิงประวัติศาสตร์ ละครพูด ดำเนินเรื่องด้วยการพูด ไม่มีการร้อง ผู้แสดงพูดเอง เป็นต้นแบบของละครวิทยุ ละครเวที และละครโทรทัศน์ในปัจจุบันค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ประเภทของละครไทยก็จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆชื่นชอบละครประเภทใดบ้าง ไว้มาเล่าให้ครูหญิงฟังบ้างนะคะ ครูหญิงฝากเด็กๆนะคะ หมั่นทบทวนบทเรียนและศึกษาเพิ่มเติมได้จากวิดีโอคลิปนี้นะคะ หากเด็กๆมีคำถามข้อสงสัยนะคะ เราสามารถถามได้ในช่องทางการติดต่อที่เราได้นัดหมายกันไว้นะคะ เดี๋ยวครูหญิงจะเข้าไปตอบคำถามให้เด็กๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูหญิงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ